ใครมาสร้างเล่นวะ ปูนซะด้วย นอนแป๊บ ใครมาขยันสร้างเล่นวะ เออดูไหมว่าพื้นที่มันเปลืองเนี่ย ดูซิอาจจะมีของตกค้างอยู่แถวๆนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ละ นั่นคือบ้านคนชัดๆ อาจจะแตกไปแล้วก็ได้นะ ผมว่า ส่องดูก่อน แต่ตรงนี้คือแตกเรียบร้อยแล้ว ดูจากทรง ขอเสือกหน่อยนะ ขอดูหน่อย มีใครอยู่หรือเปล่าวะ ไปใกล้ๆ ฮะ บ้านแตกหรือเปล่าวะ อ๋อ มันคือตรงที่เรามาแรกๆนี่หว่า แต่วันนั้นมันมืดไง มองไม่เห็น โอ้โห เหนื่อยโคตรเร็ว อัพ skill มาน้อยวันนี้ หาของแบบจัดเต็มวันนี้ คืบคลานเข้าไป หลบหลังหินปลอดภัยที่สุด ถ้าแตกมาเนี่ยคือต้องกระโดดร่มใหม่นะ <laughs> ไม่มีอ่าหอคอย วิ่งเข้าไปได้ แต่ก็ต้องระวังระเบิดด้วย บ้านใครเอ่ย ดูตรงพื้นดีๆนะครับผม เพราะว่า <laughs> เผื่อโดนระเบิดที่เขาวางไว้ เฮ้ย รถมอไซค์ เฮ้ย คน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  อ่า มีคนอยู่ในบ้านครับ เงียบไว้ เงียบไว้ ถอยก่อน หาที่ cover ไว้ รอดูสถานการณ์ เรียบร้อย โอ้โห ได้อีกคิวหนึ่งเว้ย เก็บงาน เจ้าของบ้านหรือเปล่าวะ น่าจะไม่ใช่ แม็ก ไปแล้วกู โอ้โหได้อีกศพหนึ่ง <laughs> โอ้มือขึ้นมาวันนี้ หนีก่อนแล้วครับผมได้ของละ มีแอปเปิลด้วย ลูกซองนี้มันแรงจริงเลยระยะใกล้เนี่ย อย่างเดือดนะครับ ผมว่าน่าจะไม่ใช่เจ้าของบ้านนะ อ้าวปืน มือใหม่หรือเปล่า ไม่รู้ละกูเก็บงานละ โอเคได้ปืนมาใช้แล้วปืนสีทองหายพอดี อืม อ่ะสบายใจ วิ่งตามแนวป่านี่แหละ ผมรู้สึกว่าผมเห็นรถคนนะ อีกแล้วเหรอ วิ่งไปตรงไหนก็มีแต่คนนะ drop rate คูณร้อยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยดู เห็นรถคนนะเมื่อกี้ วางกระเป๋าแป๊บ บาเลต้ามา เอาไม่ใช่นี่หว่าโอ้โหคนละปืน เซ็งเลย ลูกซองนี่แหละ ตั้งธงแป๊บ อาจจะมีคนอยู่ข้างหน้านะผมว่าดูก่อน ค่อยๆไป เพราะว่ามีรถกระบะอยู่ มา ปรับมุมมองเรียบร้อยแล้ว คนหรือเปล่าวะ ดูก่อน เฮ้ยประตูเปิด ดูความเคลื่อนไหวกัน มีรถ เอาเลยไหม ไม่มีคน ข้างหน้าไม่แน่ แต่ว่ามีรถ มีน้ำมัน ดูรอบๆก่อน เผื่อมีคนดัก เงียบไว้ เล่นคนเดียวต้องเซฟเยอะๆครับ มันแปลกๆนะ อ้าวรถล็อก สวยละ วิ่งสิครับ บ้านคน ไปก่อนละ เดี๋ยวนะลืมกระเป๋า กลับไปเอากระเป๋าก่อน <laughs> ของของเราอย่าทิ้งไว้ วันนี้อย่างกับหนังผจญภัย อ้าว เดี๋ยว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  ไม่ดีละกระเป๋ากู ผมว่าน่าจะมีคนเอาไปละ วิ่งก่อน มาไอ้มาบ้า ได้ยินแต่เสียงอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมจะฆ่าหมาด้วยมีดนะครับผม <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้ยินเสียงแล้วมา โอ้โหเหี้ยอะไรนะ <laughs> เฮ้ย นั่นมันหมูป่าว่ะไอ้สัส หมูป่าบินได้เหี้ยก็เท่เฮ้ย ไปเลยหมูบินไอ้เหี้ยมันตือโป้ยไก่เปล่าวะมาแล้วมาแล้วกูจะฆ่าหมูบิน อ้าวหาย อ้าวไอ้เวน <laughs> ก็เหี้ยเอาอยู่นั่นอยู่นั่น ไอ้เหี้ยหมูบิน อ้าวไปไหนเอาไปไหน กูจะได้ยิงไหมตอนนี้อ่ะ เรียบร้อย ไป <laughs> ไอ้เหี้ยหมูบินได้ ไอ้สัตว์เอ้ยนี่เป็นเกม SCUM นี่หว่า เกม SCUM มีหมูบินได้ครับผมถ้าใครถามว่าเฮ้ยเกม SCUM มีอะไรดีวะหมูบินได้บอกมัน <laughs> ซื้อแม่งโคตรวับ ไม่เป็นไร อ่า เดินทางต่อ วันนี้คนน้อยจังอ่าดีละจะได้ฟาร์มแบบสะดวกสะดวก รู้สึกว่าวันนี้ก็จะ <laughs> ฮาเป็นพิเศษหน่อยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ขออย่าให้มีคน เมืองใหญ่ บี สอง ของดรอปดี นอนพักแป๊บ เจอรถไหมไม่เจอ แต่เจอกระหล่ำปี ผักกาด <laughs> เรียกผิด คิดว่ากระหล่ำปี อ่าได้เสื้อใหม่ ไขควง ของชอบเลยเพราะว่าเราจะไปไขตู้ ข้างในโรงพัก โอ้โหซื้อโคตรนาน อะไรวะนี่อ่ะ สงสัยเซิร์ฟจะรีครับวันนี้ ถ้ารีแล้วก็อ่า ฟาร์มอีกรอบ โอ้ผักกาดของกินเยอะแยะเลยเว้ย ไปห้องต่อไป อยากได้แบบพวก toolbox อย่างงี้ เฮ้ย ผี ช่างมัน เราขาดพวกอ่า toolbox ครับตอนนี้ รำคาญว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ตายเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ห้าวนักใช่ไหมชอบเรียกแขกเรียกตีนมา มามา ไอ้พวกผีเวนเฮ้ยไปโดน ไม่โดนเป็นไงล่ะ เฮ้ยหายหายวับวับวับเหรอนี่ นี่ผียอดมนุษย์ เฮ้ยยอดมนุษย์ <laughs> ยอดมนุษย์ <laughs> พูดผิด เวลาตื่นเต้นผมมักจะพูดผิด แล้วก็จะลิ้นพันกัน นี่นะมีมีดอันนี้อยู่เฮ้ยกางเกงสีดำชอบเลย อือหืออนุนี้น่ารักเฮ้ยตะปูเก็บไปด้วย น็อตน็อตไม่ใช่ตะปูน็อต สามารถเอาใส่ด้วยกันได้ครับผม ข้อดีของน็อตกับตะปูนะ ไม่เปลืองพื้นที่นะ ตรงไหนดีวะ ตรงนี้อาจจะมีพวก toolbox ขอเถอะ มีโกน หมวกไม่เอา ไขควงโอ้ได้เยอะว่ะ ไขครบทุกตู้แน่นอนวันนี้ มีกล่องฟ้าแล้วอ้าวตะปู เก็บมาเยอะๆของสร้างบ้านเพราะเราต้องการใช้เยอะแยะเลย ถึงแม้บ้านเราจะมีนิดเดียวก็ตาม สร้างบ้านแบบประหยัดมากครับ เบียร์โอเคได้อยู่เอาไปทำเป็นอ่าเตาย่างเนื้อ ตะแกรงย่างเนื้อก็คือเตาเตาก็คือตะแกรงย่างเนื้อเออพูดให้สับสนทำไมวะเนี่ย มีคนมาล็อกครับทุกคนเมื่อกี้อ้าวถังน้ำมัน ของชอบ เฮ้ยน้ำมันไอ้เวรเอ้ย <laughs> ไปกดกินกดพิษโอ้โหโคตรสวยไปเนี่ย โคตรสวย อ่าเอา hunter ทิ้งก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย ไขควงอีกแล้ว ผมติดไงติดนิสัยในการแบบเวลาจะกินน้ำมันชอบกดเร็วๆไง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับน้ำมันวะเนาะ งงจัด เงินยี่สิบสองบาท เรียบร้อย ล็อกเยียร์หนึ่ง เก้ามมโอเคได้อยู่ ลูกซองเออต้องใช้อันเนี้ย เป็นของประจำตัวเลยตอนนี้เพราะว่ามีแค่ลูกซองที่ใช้ได้ <laughs> เกาะโอเคได้เกาะแล้ว หรือเมื่อกี้เราทิ้งเกาะ เก้ามมอ๋อมีอยู่มีอยู่มีเก้ามม ปืนเก้ามมอ่าลูกกระสุน อยู่ไหนวะ แกกัน เป็นลูกกระสุนอ่าน้ำวิถีนะครับแต่ว่าก็พอใช้ยิงได้ เอาไว้ป้องกันตัวก่อน ไปไหนแล้ววะ เห็นละ ปืนพังแล้วพังอีกครับ เรียบร้อย อย่างน้อยเราก็ป้องกันตัวได้ครับ เอาไปใช้ก่อน ไขควงเราเยอะครับวันนี้ สบายละของชอบเลย แม็ก เอ็ม เก้า ได้อยู่ เก็บเยอะๆเอาไปใส่ลูกกระสุน ตอนนี้เรามีหลายแม็กแล้วก็ถือว่าโอเค อีกห้องนึงข้างบนมีอยู่ ขอทูบ็อกหน่อย เรียบร้อย อาหาลูกกระสุนลูกซองเยอะ กางเกงเอาทิ้งก่อน ไม่สำคัญ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ โอเคได้ละ อ่า มีอะไรให้เก็บไหมวะ โอ้โห ร้องไม่เอา หนีก่อน ขี้เกียจยิง เดี๋ยวคนมา อยากเงียบๆก่อนตอนนี้เพราะว่าของไม่พร้อม แม่เสียงดี เป็นนักร้องไหม ไปประกวดอะไม่หมดนี่ไป เฮ้ยหมาหมา ว้าพวกสัตว์นี่เยอะมากเลย หมาหมาป่า ขี่ได้ไหมขี่ได้ไหม ขี่หน่อย ขอขี่หน่อย โอ้ยเฮียเฮียโอ้ยสัตว์หมาเตะ <laughs> ไปเวียนเลย เฮ้ย แถวนี้แม่งเถื่อนว่ะหมาเตะ <laughs> ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยโดนหมาเตะสัตว์เอ้ย เจ็บฟรีเลย ไม่น่าห้าวเลยเว้ย วันนี้คือเป็นอะไรกับสัตว์ไม่รู้ครับวันนี้ ถึงสักที อ้าว วี เอส เอส เดี๋ยวเก็บของก่อน มีกระบอกหนึ่ง โอเคใช้ได้ เดี๋ยวนะเต็นท์นี้มีอะไรบ้างเฮ้ยเหี้ย เกือบแล้ว เกือบซวย ทุกคนดูโอ้ไม่ใช่มัน drop มัน drop ครับทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวผมวางของก่อน คิดว่ามีคนมาวางไว้ โอเค ได้ระเบิดไปใช้ลูกนึงเว้ย ตกใจหมดเลยคิดว่ามีคนมาวางดักไว้หน้าบ้าน โชคดีจังวะ อ่าเอาน้ำตั้งไว้ก่อน ครั้งที่แล้วผมซ่อนกล่องไว้แถวนี้แหละ หมวก ปืนไม่มี โอเคเจอกล่องแล้วเนี่ย กล่องผม อ่า เอาของใส่ให้หมด ปึ๊บ อือหือ ถือว่าคุ้มครับผมในตอนนี้ ที่ไปมาเมื่อกี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่ ได้ของมาเยอะเลย ตั้งตัวได้เลยครับตอนนี้ มีอาวุธใช้นิดหน่อยแล้วก็มีพวกของซ่อมบ้านนิดหน่อย ของไว้ใช้ส่วนตัวนิดหน่อย ถือว่าโอเคเลย ใส่ไปเลย ปั๊บ เข้าให้ เดี๋ยวเรียงของแป๊บหนึ่งครับ คีย์การ์ดของดี ลูกกระสุนพอมีใช้ ถือว่าไม่ได้แย่ ลูกซองเก็บไว้กับตัวกัน ยิงง่ายดีผมชอบ อ่า ของเพียบเลย ใส่เข้าไป แมกกาซีน เอ็ม เก้า เอาติดไว้กับตัว เพราะว่าต้องได้ใช้แน่นอน ยัดเข้าไปเลย ให้แบบเอาไว้ได้หลายแม็ก ก็ถือว่าโอเคอะ ไว้สับเปลี่ยนเวลาเรายิงหมด คิดไว้ก่อนครับ เหตุการณ์ข้างหน้าเราจะเจออะไรก็ไม่รู้ ที่แน่ๆก็คือเจอพวกคนนี่แหละ โทรศัพท์ก็ขายได้นะ อ่าลูกกระสุน เก้ามมไว้นี่ก่อน ได้ใช้แน่นอน มีเงินอยู่สี่ร้อยบาท แจ่มเลย ซื้อของอะไรวะ เสียงใบไม้ ซื้อของได้เยอะอยู่นะ <laughs> เยอะตรงไหนวะ ลูกกระสุนไหนกล่องเดียวก็หมดละ ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้เขาอ่ะตั้งร้านค้าไปเท่าไหร่ อาจจะถูกอาจจะแพงก็ขึ้นอยู่กับเซิร์ฟครับ เพราะว่าเขาสามารถตั้งได้ โอเค มีของใช้แล้ว จากนั้นก็ toolbox toolbox อยู่ในนี้ โอเค ใช้ toolbox ในการแยกชิ้นส่วนปืนครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมไปทำในนี้ดีกว่า จะได้เห็น นี่ครับผม วิธีซ่อมปืนของเกม SCUM ครับผม อันดับแรกเราก็หาปืนที่เราใช้มาก่อน กระบอกหนึ่งนั่นก็คือ เอ็ม เก้า ครับผม ตอนนี้ผมมีแค่ เอ็ม เก้า นะ วางไว้เลย จากนั้นเราก็ เอาอีกกระบอกหนึ่งที่เปอร์เซ็นต์น้อยกว่าหรือที่เราจะไว้ซ่อมนะครับผม วางไว้เหมือนกัน เสร็จแล้วเราก็เลือกหยิบอันนึง เอาอันที่เป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่แหละ กดคลิกขวาแล้วก็แยกชิ้นส่วนครับ อ่า แยกชิ้นส่วนก่อน แป๊บหนึ่ง พอแยกชิ้นส่วนเสร็จแล้วเราก็มากด repair อ่า อีกกระบอกหนึ่งซ่อมแซมมาเลย นี่ครับผมมันก็จะได้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เรา อ่า repair เมื่อกี้นะเราอ่าได้เท่าไหร่แล้วก็มาบวกกัน ก็จะจะได้เปอร์เซ็นต์ที่มันบวกกัน ที่อะไรเนี่ย <laughs> ก็จะได้เปอร์เซ็นต์ที่ มันทำการบวกลบเรียบร้อยแล้ว ผมพูดอะไรงงๆวะเนี่ย ตามนั้นนะครับ เฮ้ปาร์ตี้ เลิกวิ่งให้แล้วมากินข้าว ซุกซนจริงๆเลย มานี่มามานี่ <laughs> เรียกเป็นหมาเลย ไปแล้วสงสัยงอน ปาร์ตี้เป็นม้าที่ผมเลี้ยงไว้เองนะครับ มันจะดื้อหน่อยแต่มันก็เชื่อฟังบางครั้งเวลาเราเรียกกินข้าวมาแล้วมาแล้ว หยุดเล่นก่อนลูกมากินข้าวก่อนเร็ว แม่เต้าดื้อ วิ่งไม่หยุดไม่หย่อนเลยไอเวสเลย ไอปาร์ตี้เนี่ยมันแรงจริงๆนะ โอเคบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วปาร์ตี้ ปาร์ตี้อยู่ไหนวะ โอเคปาร์ตี้มานี่ลูก มามา มาปาร์ตี้มาปาร์ตี้แหมรำคาญ <laughs> ข้ามาปาร์ตี้แม่งเลย ดีแหละอาหารเย็นวันนี้ วิ่งดีนัก โอเคได้เนื้อปาร์ตี้แล้ว โอ้เต็ม หั่นเป็นชิ้นๆแล้วกัน ชิ้นใหญ่น่าจะอยู่ได้นาน เฮ้ยอะไรวะนะอ๋อไปรอยมือ ขอบคุณนะปาร์ตี้ฉันมีอาหารแล้ว แดกปาร์ตี้แม่งไอ้สัตว์ <laughs> วิ่งดีนักแหมหลอดตาหลอดใจ จับแดกแม่ม ได้หัวม้าหนึ่ง มาได้เวลาทอยของเข้าบ้านแล้ว โอเคเรียบร้อยและสุดท้ายบ้านเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวใส่ล็อกแป๊บหนึ่ง ของดีอ่าที่เห็นล็อกเป็นอ่ะหกสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มันมีแค่อ่าหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ถ้าเราใส่เข้าไปในนี้ ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมเดี๋ยวคอยดู ไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันได้น้อยจัง พอใส่ปุ๊บมันก็จะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นไหมครับ สุดยอดไปเลย โอเคเรียบร้อยแล้ว บ้าน <laughs> ใช้แค่นี้ก็พอละ สำหรับอยู่คนเดียวนะครับผมสายโซโล่ ถ้าใครอยากทำตามก็ทำได้นะ เดี๋ยวจะอัพเป็นอ่า รั้วปูนเลย แค่นี้ก็เสร็จละ เดี๋ยวก็จะทำพวกลงรถอะไรถ้าเรามีรถเสริมมานะครับผม สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่พาสมาสวัสดีครับผม